สวัสดีครับริกะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจ็บหัว
อ๋อ
คิดยังไงกับความเข้าใจผิดของ MMA ในบ้านเราบ้าง
พี่ตองก่อน
ทำไมถามแล้วโยนกลับมาโอ้ คือจริงๆที่ได้ยินบ่อยๆก็คือคนชอบมองว่า MMA มันก็ล้มแล้วซ้ำต่อยในกรงเหมือน
อือหือ อืม
หมาจิกกันเหมือนไก่กัดกันเหมือน
เคยโดนคอมเมนต์ว่าแบบทำอะไรกันหนังเหมือนหมูกัดกันเลยแบบแล้วก็
หมู
หมูกัดกัน
เป็นยังไงวะ
เราเหมือนหมูเหรอ
น่ารักเนี่ยแล้วแบบล้มแล้วซ้ำป่าเถื่อนไม่มีความเป็นลูกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยพอได้ยินก็สงสัยนะคืออย่างคนแถวบ้านเราที่เขาเห็นแบบพวกมวยไทยมวยสากลหรือเทควันโดคาราเต้ยืนสู้กันอย่างเงี้ยเขาคิดว่านี่คือการต่อสู้แบบลูกผู้ชายแล้วเขาไม่ได้มองกลับไปถึงว่าในอีกซีกโลกหนึ่งก็มีการต่อสู้ที่จับทุ่ม
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
กดไว้กับพื้นโจมตีแม้อยู่บนพื้นแล้วคนที่โดนจับทุ่มลงพื้นก็ยังต่อสู้ได้
ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าคนไทยเนี่ยก็ยังติดภาพมวยไทยแหละคือมวยไทยมันคือการยืนสู้เท่านั้นถ้าล้มแล้วเราจะไม่ซ้ำแต่ว่า
อืม อืม
MMA เนี่ยมันคือการจำลองการต่อสู้จริงเวลาคนที่เราสู้กันจริงๆเนี่ยเราคงไม่แบบต่อยเปี้ยงแล้วไปเฮ้ยนายลุกขึ้นมาสู้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม เราจะรอนะจนกว่าจะลุกขึ้นมา
การสู้จริงอ่ะมันคือการที่ต้องทำให้อีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำล้มลงไปแล้วเราก็ตามไปเพื่อจะเผด็จศึก
อืม ซึ่งพอมันเป็น MMA มันมีการเรียกว่าผสมผสานมีการเอาองค์ความรู้ของวิชาต่อสู้อื่นเข้ามาเอาความรู้ของมวยปล้ำยูโดยูยิตสูมวยไทยมวยสากลนักสู้แบบ
อืม
MMA เนี่ยก็เลยสามารถที่จะยืนก็ได้
ใช
นอนก็สู้ได้ทุ่มลงไปก็ตามไปได้
่ อ่าฮะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันคือการเหมือนกับเป็นทางเลือกที่หลากหลายมากกว่าคือแบบถ้าเกิดใครถนัดนอนสู้ก็ต้องดึงอีกคนมาอยู่ในเกมเราใครถนัดยืนสู้เราก็ต้องพยายามกันที่จะไม่ให้คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยทำให้เราลงพื้นเนี่ยมันก็คือแบบทำอะไรก็ได้ให้เราเนี่ยได้เปรียบที่สุด
อืม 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 ก็จริง ถูกถึงแม้มันจะบอกว่าเป็นการทำกติกาให้ต่างศิลปะการต่อสู้กันมาสู้กันด้วยกันได้แต่ความเป็นจริงนักสู้ก็ต้องเรียนรู้
อือฮึ
สิ่งอื่นด้วยไม่ใช่แค่ด้านเดียว
มันก็เลยเป็นความสนุกของ MMA